ลูกย่ามายิงแม่
วันนี้ได้ป่นมาสู่พี่น้องกินนะจ๊ะ มาค่ะ ป่นแห้งนะคะ ผักของเขาก็มีมะเขือต้มนะคะ แล้วก็ผักขาลวก ข่าอ่อนต้ม มามาจ้า ผักขมผักขมผักขมอยู่บ้านนะผักขม
บ่ไปตลาดนัด เพราะว่า
เอ้ยเนาะ
ว่า จ้าจ้า เอาไปฝากผู้ชายของผู้บอกให้ดาว อยู่บอกดาว ดาวเพิ่นบ่ได้มีไว้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพิ่นสิให้ดาวเพิ่นมีไว้เบิ่ง นิ้วคือบ่มาว่านี้
มากินเด้อพี่น้องชาว YouTube
ดี
บ่ได้เอิ้นพี่น้องชาวเลียวดอกเอิ้นพี่น้องชาว YouTube
พวกทำให้ ลา
แข็ง
ลาเนาะ ก็อยากคือกัน แต่ว่าสิพาเทซื้อเอา อยู่พุ่นอาจสิมีขายเด้อ ซื้อเอา
ผีผักไซหอยอยู่ข้างล่าง ผักไทร หรือว่า มะระขี้นกยอด
น้ำใส่ น้ำใส่ หลับหลับหลับเลยกิน เตะ เหล้าขาว
คือส่องคือแหละ
มึงไม่หรอ
คือบ่ได้
โอ้ย
ไลฟ์อยู่ค่ะคุณแม่ทำไมไม่ไปดูลูกสาวล่ะคะ ดูลูกสาว เหล้าขาว
ลูกสาว แล้วมันอะไร ให้ไปเบิ่งไหนอันนั้นเอาโทรศัพท์กูมาเปิดโลด
อืม หัวหอม
นี่ที่บอก
ข้ามกินนะ
หัวบ่ได้ล้างเด้อค่ะ
เออยื่นมือมาเขาก็บ่เห็นหนามดอก
เขาบ่ว่าบ่
ผู้ใดสิมาว่า
นั่นเหรอ
อืม
ดีกว่าแบบ
หลัง
เออ อย่าเล่นไฟนะลูก
ว่า หน้าตา
อันนี้ไหมนี่แม่ให้ดูอะไรมานี่
ไว้ระว่าแบบปล่อยผม ว่าบอกว่าปล่อยผม
มึงมันอยู่มึงมันจะมีหน่อย มันอยู่สัก
สวัสดี
แต่ถ้าว่ามันถึงตัว ก็หักเนาะ แต่มึงมันเกิดแต่ละเถื่อ
เราแผนจำได้ก็ต้องกินแล้วเนาะเพราะว่าเราอยาก
หมดเขียนมาบิจู
กินให้มันหายอยากกินละเดือนละแบบจัก
มาโซโตนะ
เทื่อหนึ่ง
มาโซโตอยู่หน้ากล้องนะ
เดือนละเทื่อหนึ่งก็พอละเนาะ
เอาเถอะ ว่ามาพี่มาพี่ มันไม่เห็นดิล่ะ โอ้ย
แม่เนี่ยอ้วนอ้วน
คือก็เอามาส่งที่
มาหอมว่าเหรอ
ฮะ
มันมาหลัก
เขาอ้วน
มันโหลด
ที่เฉยอยู่นิดหน่อย
มันโหลด
บ่เคยมีท้อง กินหยังก็บ่ฮู้แบ่งเลยมึง ฉันบ่อิ่มที่ กับแบ่งนิดเดียว
ปิดก่อนก่อน
เอาที่แต่เขาแบ่งให้เลยคือของไอ้ตุ้นอยู่ของมันอยู่ละหมด มันสิไปแบ่งรวมกันมันสิมา
เพอุ้ยมันเห็นคลิปข่อยไปเที่ยวมันไห้
ยอดอะไรเงี้ย
ยี่ดีบ่นำ
มันว่าบ่ชวนมันบ่ถามมัน
ลองมึงเสร็จแล้ว
โอ้มันสิโลงแล้วดิ สิโลงไหลแล้วดิจ้า
อืมก็เห็นจ้ะค่ะ
เออ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
เอาคือลงไหมแท้ เพื่อนไปหมดแล้วบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ผมชื่อน้องอาร์มครับอยู่จังหวัดอะไรครับ อยู่สามจังหวัดค่ะเพราะว่า อยู่
มึงใส่แน่กว่า
ร้อยเอ็ดพ่ออยู่อุบล
เดี๋ยวอุบล กรุงเทพ
แล้วก็ป้าอยู่ระยอง แล้วน้าก็อยู่กรุงเทพ
อัน ระยองอันหาดอันแหลมเจริญคนไตแบบอย่างเงี้ย16 ปี
เพราะมันเห็นคลิปอยู่บ่
ลมมันแรง
เพราะมันเห็นคลิปมัน TikTok ว่าคนลงอันเจ้าหน้าที่ลงไปสอนเอง
สวัสดีน้าอ่อน
ตาย
สวัสดีครับน้าอ่อน
น้ำมันแห้ง
สวัสดีครับ
นี่
อืม
ลูกลูกเราจะหนูมือ
สวัสดีคุณสามก่อน สวัสดีพี่โอเล่ด้วย
แต่ว่ามันหักน้องมันหักกันเลย
พี่โอเล่เพื่อนน้องโอเล่
มันหยอกบ่เป็น
มันหยอกว่าเป็น ไปเวลาเขาจมมันสิว่ามันเรียกน้องแข็งแท้ แม่ก็รักน้อง มันออกเออ รักพ่อรักแม่
ไลฟ์ สวยอยาก
มันว่าลูกชายแม่เป็นไง
เขาเล่นบ้างนะอ่อนนะ
ลูกชายแม่
ไอ้ต้องดูหาก็หาหาสิ
เพราะว่าหนูไม่ชอบสีแตก
ที่ลงไปหา
ตาเป็นตาต้องปิด
ลูกชายแม่ทำหน้าจอหนูแตก
ตาข้างที่ขยันไว้ตาขี้เกียจ ข้างที่ขี้เกียจจะได้ทำงาน
บักหลาย บ่หลาย
ใช่
เขาบอกเขาติดฟิล์มแพงไง
ข้างขยันปิดไว้แล้วก็
อืม
แม่ข้างที่มันขี้เกียจใส่ง่าย
บักนั้นมันบอกเขาว่ามันบ่ได้เฮ็ด
เพราะว่ามันใส่ง่ายฟัง
ถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้วก็ที่นี่
ข้าง เลยปิดข้างขยันไว้ให้ข้างขี้เกียจ
มันหลุดมือ แต่อีนั่นว่า ลองบัดมือ
สวัสดีครับไอ้ปาก
สรุปว่าต่างคนต่างย้านกูว่า
สวัสดีลุงปาก
คัน เจ้าของบ่ว่าเราเฮ็ดเจ้าของก็เลยออกมาเอง
เออพ่อใหญ่ปากว่ะ สวัสดีพ่อใหญ่ปาก
เออ คันเราเฮ็ดก็กู้ได้ อ่า
นี่
อืมบ่พอไป
เด็กนั้นมาตอนน้อย
ที่แล้วคนย้านไม่เสียเงินกูบ่ย้านอยู่ผู้เดียว
ได้แบบ
พูดถึงว่านะ
หัว
ของยิบย่อยพวก สิ่งที่มันเป็น iPhone นี่
กินยังกินยัง
มันแพงนะบ่สิเป็นฟิล์มบ่ว่าสิเป็น
ดีตอนนั้นว่ามันสิบ่ใหญ่
พวกโทรศัพท์มือถือติดฟิล์มรอบเลยเดะ
ที่แบบ
อืม ก็ติดฟิล์มรอบเลยเดะ
เอออายตัว
มื้อนั้นเขามาติดอยู่ใต้ตึกศิลป์น่ะ
มาเอิญอายเนี่ยเป็นคนใหญ่
มันติดดีมากเลยนะอยู่ฟิล์ม ของยี่ห้ออะไรวะ
แต่ เออแต่
โฟกัสอะนะ
ไม่รู้อ่ะ
ที่ว่ามันเฮ็ดโฟมันบ่แม่นว่า
เดี๋ยวเบิ่งอันนี้ว่ามันสิบ่ใหญ่เด้นี่
เราซื้อฟิล์มแล้วก็ลอกออกติดนะที่ว่า
เป็นมาแต่ไสเกะเบิ่ง
มันเอาโปรแกรมใส่เครื่องมันแล้วก็
ดิ
โปรแกรมใส่เครื่องมันแล้วก็เฮ็ดตามรูปโทรศัพท์ว่าหม้องใดเป็นร่องไหนร่องไหนจั่งซี้นะ
หนักกิโล บอกลุงหน่อย บอกลุงป้าหน่อยหนักกิโลหมูหนักกิโล
มีอั่น มีอั่นจุดอยู่ เขาอยากให้ไปปิดอยู่
หนัก 30ครับ
แต่ว่ามื้ออื่นสิถามเขาว่า
กินข้าวหรือยัง บอกลุงป้าว่ากินข้าวบอก
เขาอั่น ลิงก์เขายังเฮ็ดอยู่บ่
เนาะบอกมาเขากล้องอยู่ผีคือบ่มาคือไปเขากล้องอยู่พุ่น
บอก บอกว่านี่ผู้บ่าวร้อยเอ็ดผสมผู้บ่าวอุบล ลูกผสม
บ่ใจอีหวีดำปื้อๆเลย
ลูกผสมเด่นนะ
ยามใดบุสิเมิน
อุบ ลกับร้อยเอ็ด
เมินยากอยู่ดอกอีหลีมันบ่มีคอลี แต่ว่า
ไปกินหัวลิ้นมาแห้งคือหม่องอื่นอืม
เมินยากถ้าแม่นมื้ออื่นบ่พาเลยอะ
เอาอ่านแน่ ป้า ป้า พี่ป้าสวัสดีครับพี่ป้า
เราต้องใส่ข้าวเหนียวมันก็อันนี้เด้กัดหม้อ
คัดจังได
สวัสดี
มันดำ
สวัสดีไอ้ป๊อก
งามเหมือนเหรอ
เวลาต้มไข่
สวัสดีนะแอนก่อนสวัส
มันถูก
ดีนะแอนคนสวยสวัสดีนะแอนคนสวย
คอลีนถูกไฟคอลีนถูกน้ำร้อน ข้างๆมันเป็นรอยบ่
บอกภาษา
อืม ก็น่าแสดงว่ากินต้มไผ่ไม่ได้กินต้มไผ่โดนอะไรอยู่
ได้หยังน้องแรก บอก
หนึ่งกินกับ
บอกได้หยังน้องกินแรก
ปลาแค่ สองอย่าง
บอก
ลูกของความมันสอนโรงเรียนให้ลูกมันบ่
วัดดีได้หยังกินแรงค่ะ
มีมือไปซื้อ
อยากมา
แม่เอามาแต่วัน 7,000
คนมาเบิ่ง จะคนจะ10 คนโอ้ย
มันก็เอามาอะไรเอากระเป๋าไปเทียบ มันก็มาเทียบ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยไปเอามาบอกว่า
เมื่อยหย่ำ <laughs> กินไปกินมาเมื่อยหย่ำ เป็นในหย่ำเนาะมันน่าจะกลืนได้เลยเนาะ
ซึ่งเขามันใช่ไหมจ๊ะ
หย่ำโดนปานนี่พะเนี่ยไรมูนยังว่าถ้าคุณกินคุณไม่เคยเคี้ยวเลยคุณอืนเลยแล้วอะ
หมดแค่แท็กปะ
สวัสดีแปะ
ได้อุตส่าห์อยู่แล้วเห็นบอกคอย